สวัสดีครับ พบกับรายการ ALL.AU STYLES รายการเท่ๆสำหรับคนแต่งตัวเฟี้ยวๆวันนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์นักธุรกิจสาวสุดสวยสุดน่ารักแถมเซ็กซี่ต่างหากวันนี้เราก็จะไปดูแฟชั่นการแต่งตัวของเขานะครับว่าเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังเลยครับผมสวัสดีครับช่วยแนะนำตัวน่ารักน่ารักให้พวกเรารู้จักหน่อยครับว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะปิยพันธ์รุ่งสินทิติพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อวันค่ะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
รู้สึกอย่างไรครับที่ได้ออกรายการนี้
ตื่นเต้นมาก จริงตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยออกอะไรเลย เกรง <laughs> เกรงมากเกรงมากตอนนี้ยังเกรงตื่นเต้นจริงๆ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษ
รู้สึกอย่างไรครับว่าเราแต่งตัวอย่างไรก็ออกมาดูเซ็กซี่ทั้งที่เป็นคนสวยหวานน่ารักครับผม
รู้สึกอย่างไรใช่ไหมรู้สึกแบบจริงๆเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วสไตล์แบบเซ็กซี่แล้วแต่ต้องคงความน่ารักจะรู้สไตล์ตัวเองอยู่แล้วไปไหนทุกคนจะชมว่าเฮ้ยทำไมดูแบบเซ็กซี่แล้วน่ารักอย่างนี้เราจะรู้ body ของเราเองว่าเราจะต้องแต่งตัวแบบไหนให้มันดูเซ็กซี่แล้วตรงไหนตัวเบาๆน่ารักน่ารัก
แล้วมารู้ตัวตอนไหนครับว่าเราเป็นคนที่น่ารักด้วยเซ็กซี่ด้วยและแต่งตัวออกมาดูดีขนาดนี้ครับผม
เริ่มรู้ตอนที่แบบว่าน่าจะ นานแล้วเป็นคนสไตล์แบบนี้ตั้งแต่เริ่มออกกำลังกายมาค่ะเพราะว่าเราอะพอออกกำลังกายแล้วเราจะรู้ว่าทรงตัวเองว่าตรงไหนเราดูเซ็กซี่ตรงไหนเราแต่งตัวยังไงเราดูน่ารักแล้วเราเคยอะไปยืมชุดเพื่อนมาเราเห็นเพื่อนแต่งตัวเนี้ยหวานเลยหวานแบบน่ารักต้องมีเราอยากมากไปยืมชุดเพื่อนมาลองอะไม่รอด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 ก็เลยต้องกลับมาสไตล์เดิมไม่ไหวมันไม่ได้เลยอะไม่ได้เลยอะ
เวลาออกไปเที่ยวไหนกับเพื่อนๆหรือแก๊งนางฟ้าของคุณวันนะครับมีการเลือกการแต่งกายอย่างไรครับมีธีมอย่างไรครับผม
อย่างเสื้อผ้าใช่ไหมถ้าบางครั้งที่แบบว่านัดเพื่อนไปตีมแบบชิลร้านเหล้าหรืออะไรเงี้ยก็เราก็จะไปแบบแนวชิลๆหรือถ้าไปตามโรงแรมวันจะเลือกเป็นชุดเดรสแต่ว่าจะเป็นเดรสที่เราจะรู้ว่าส่วนไหนเราโชว์แล้วเซ็กซี่อ่ะชุดเดรสของวันจะเป็นโชว์หลังมากกว่าเพราะว่าหลังมันจะเซ็กซี่เป็นแบบสไตล์ซี่และซ่อนความน่ารักกรุบกริบไว้
การแต่งกายแบบไหนครับที่ทำให้เราเป็นจุดสนใจแล้วก็เป็นจุดเด่นสุดๆเลยครับผม
จริงเป็นชุดออกกำลังกายได้ไหมคะเป็นคนที่แบบว่าไปออกกำลังกายทุกวันแล้วชุดออกกำลังกายของวันอ่ะจะไม่ได้เป็นแค่ sport bra หรือว่ากางเกงแบบนั่นจะมีซ่อนความอะไรแบบนิด ลูกเล่นลูกเล่นแบบจะไม่เหมือนใครเลย อย่างใส่ sport bra เราก็จะมีความที่เอาเสื้อของเราอะเสื้อเล่นของเรามาทับ หรือไม่ก็ลูกเล่นที่ถุงเท้ารองเท้า จะไม่เหมือนคนอื่น คนแบบเวลาเราไปยิมคนจะมองว่าพี่อันนี้ชุดออกกำลังกายใช่ไหมประมาณนี้ค่ะ
One, two, 1, 2, 3, let's go!
Party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, like a porn star. Party like a rock star, look like a movie star.
นอกจากเสื้อผ้ามีเครื่องประดับหรือ accessory อะไรครับที่ทำให้คุณวันดูโดดเด่นน่ารักเซ็กซี่แบบนี้ครับผม
เวลาเราเลือก accessory เราจะดูชุดเราก่อนว่าเราแบบไหน อย่างอันนี้เราก็จะเป็นโทน แต่ต้องให้เป็นโทนเดียวกันนะ ไม่ใช่แบบโทนทองเงินมาแบบกระจัดกระจาย มันจะต้องเป็นแบบในเซตเดียวกัน อย่างกำไลแหวนเข็มขัดจะต้องไปในโทนเดียวกัน แต่ที่สำคัญคือวันเป็นคนติดแว่นตา เพราะว่าเป็นคนใส่แว่นตาแล้วดูแบบดูเท่ดูเซ็กซี่ หรือไม่ใส่เราก็มาแบบมาคล้องมาคล้องดูแบบมีอะไรนิดนึงให้มันดูแบบน่ารักดูเท่ดูแบบดูเท่ไปเลยอะดูมีอะไรนิดนึงในการแบบคนมองเราก็จะแบบเอ๊ะดูคนนี้ดูมีสไตล์จังเลย
และคิดว่าการแต่งกายแบบไหนครับที่ทำให้เราดูสวยสุดๆดูโดดเด่นสุดๆดูน่ารักสุดๆครับผม
อ๋อว่าเราใส่แบบไหนแล้วสวย แต่ส่วนวานาจะเป็นคนชอบใส่เสื้อครอปใส่เดี่ยวเกาะอกให้มันดูแบบตะมุตะมิน่ารัก แต่ไม่โป๊เกินไปนะ จะไม่โชว์ เราจะรู้ว่าเราโชว์แค่ได้แค่ไหนถึงน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ด้วย
สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุพชาติ
และมีการเลือกสีสันเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอย่างไรครับว่าเราจะไปที่ไหนแต่งอย่างไรเราถึงจะดูโดดเด่นดูน่ารักดูเซ็กซี่แบบนี้ครับผม
เลือกสีสันตามที่ที่เราจะไปแล้วก็เป็นธีมงาน แล้วเวลาอย่างเราไปคาเฟ่อะเราจะดูว่าคาเฟ่นั้นน่ะเหมาะกับสีอะไรก่อน เราจะศึกษาก่อนนะ เราไม่ได้ไปแบบปุ้งไปแบบสีสันนู่นนี่เราจะดูว่าคาเฟ่นั้นเหมาะกับสีอะไร แล้วเราจะแต่งตัวตามนั้น อย่างถ้าเรา สีสันใช่ไหมอย่างวันนี้เนี่ยสีเหลืองเพราะเรามาเดินห้าง เราอยากเป็นความแบบเฟชชี่น่ารักน่ารักเราเลือกสีสันแบบสไตล์แบบให้มันดูแบบฉูดฉาดหน่อยสีแจ่มๆในเวลาเดินผ่านเอ๊ะเอ๊ะดูแบบเด่นนิดนึงอะไรเงี้ยและอย่างถ้าเราไปคาเฟ่อย่างที่มันจะเป็นสไตล์แบบป่า เราจะไม่ใส่สีเขียวเพราะว่ามันจะเข้ากับชุด มันจะไม่เด่น เราจะเลือกที่มันตัดกับชุดล่าสุดไปคาเฟ่ที่มันเป็นสไตล์อิฐเราจะดูก่อนเลยว่าคนอื่นก็ใส่สีไหนสวย อันนั้นสไตล์อิฐคือจะต้องเป็นสีดำที่มันตัดกับ ชุดสีดำนี่มันจะตัดกับอิฐแล้วคนเวลาถ่ายจะเด่นมาก
Get your hands up.
มีเทคนิคมีเคล็ดลับอะไรเหรือครับที่ทำให้เราดูโดดเด่นในการแต่งกายไปไหนมาไหนคนก็หันมามองเราครับผม
ของเราคือถ้าเราใส่ข้างบนแบบมีความโชว์ข้างบนเราต้องปิดข้างล่างข้างบนเราก็ต้องโชว์ข้างล่างอย่าง วันจะเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนขายาวแล้วก็โชว์ส่วนบนเพราะวันจะเป็นคนโชว์ช่วงเอวที่มันดูเซ็กซี่เซ็กซี่เราจะรู้ body ของเราว่าเราโชว์ช่วงไหนแล้วเราเซ็กซี่แล้วน่ารักแต่เราต้องไม่โชว์เยอะนะโชว์เบาๆอ่ะมันจะได้ดูน่ารัก จริงอ่ะเราใส่ชุดเซ็กซี่หรืออะไรเงี้ยจริงๆจุดเด่นที่จะทำให้เราเซ็กซี่คือเราต้องทรงผมหน้าผมเราต้องเป๊ะด้วยคือถ้าชุดมาเซ็กซี่แต่ผมมาแบบฟูมากมันก็ไม่ได้พี่มันต้องแบบว่าผมเราต้องแบบต้องจัดทรงหน้าเราก็ต้องแบบนิดนึงให้มันเข้ากับชุดไม่งั้นถ้าหัวฟูมาต่อให้ใส่ชุดเซ็กซี่คนก็ไม่มองไม่เด่นค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มความเซ็กซี่นะตัวต้องหอมอย่างวันไปที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะไปฟิตเนสหรือไปแบบคือจะเป็นผู้หญิงที่ต้องตัวหอมต้องฉีดแบบน้ำหอมมันจะดูแบบว่ามันเพิ่มเสน่ห์ให้เรามากเลยผู้ชายเดินผ่านแล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้ตัวหอมจังอะไรเงี้ยเราจะแบบโอ้ยภูมิใจเรารู้สึกเราเซ็กซี่ขึ้นเยอะเลยมีคนชอบบอกว่าทำไมเราตัวหอมจังไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใช้น้ำหอมอะไรทำไมตัวหอมจัง
คนที่เริ่มจะสนใจแฟชั่นการแต่งกายครับแต่มีงบน้อยควรจะทำอย่างไรครับผม
คนที่อยากเริ่มแต่งตัวแล้วมีงบน้อยนะใช่ไหมเราเริ่มจากแบบเอาเสื้อผ้าที่ของเรามีอะประยุกต์คือวันก็ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้านะแต่ว่ามันจะมีชุดเก่าๆที่เราลองเอามา adapt กันใส่นู่นจับนู่นจับนี่ลองใส่ดูแล้วดูสไตล์เราด้วยว่าเอ้ยเราลองเหมาะอย่างวันอาจจะจับเสื้อใส่ก่อนแล้วค่อยดูกางเกงว่ามัน match กันไหมจริงๆเราไม่ต้องซื้อเลยหรือไม่ก็เราเอาเสื้อเก่าๆของเรามาตัดตัดตัดให้มันเป็นดูแบบมีส่วนเว้าส่วนอะไรนิดนึงโชว์นิดนึงก็ประหยัดนะ
ถ้าเกิดพวกเราอยากจะติดตามดูไลฟ์สไตล์การแต่งกายน่ารักน่ารักเซ็กซี่แบบคุณวันสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับผม
ตาม TikTok นะคะ แล้วก็ IG Facebook ค่ะ ชื่อ MinidogCastle
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณวันมากเลยนะครับน่ารักสุดๆขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับการแต่งกายเซ็กซี่เซ็กซี่น่ารักน่ารักของคุณวันดูแล้วเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย